ประวัติศาสตร์ของเกมย้อนกลับไปอดีตเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน ในยุคอียิปต์โบราณ เกมในสมัยนั้นถูกใช้เพื่อทำนายอนาคต และเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ตัดสินโชคชะตา ซึ่งทำให้มันถูกเรียกว่าเกมแห่งความมืด กระทั่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งสามารถแก้ไขปริศนาของตัวต่อพันปีได้ เขาจึงได้รับสืบทอดพลังของแสงสว่างและความมืด เด็กหนุ่มผู้มีสองจิตใจ ผู้คนต่างเรียกเขาว่า Yugioh duel monster ตอน Blue Eye White Dragon ที่น่าสะพรึงกลัว ณ โรงเรียนยูกิและโจโนอุจิกำลังเล่นการ์ด Duel Monster กันอยู่ ยูกิบอกกับโจโนอุจิว่าตอนนี้ถึง turn ของโจโนอุจิแล้ว ทันใดนั้นฮอนดะก็เข้ามา ทำอะไรอยู่นะโจโนอุจิ โจโนอุจิได้ตอบว่าอะไรกันไม่รู้จักหรือไงก็ Duel Monster ไง ฮอนดะได้ถามมันคืออะไรอ่ะ โจโนอุจิที่รำคาญก็เลยผลักออก แล้วบอกให้ดูอยู่เฉยๆเถอะนะ อันสึก็เข้ามาอธิบายว่ามันเป็นเกมการต่อสู้ที่ผสมผสานการ์ด monster และการ์ดเวทมนต์เข้าด้วยกันเพื่อเอาชนะอีกฝ่าย แล้วโจโนอุจิก็ได้ส่ง monster สองดาวลงมา แล้วอันสึก็อธิบายต่อว่าการ์ด monster ยังมีพลังโจมตีและพลังป้องกันอยู่ คนที่ทำให้ life point อีกฝ่ายหมดได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ โจโนอุจิได้บอกว่าถึง turn ของนายแล้วยูกิ แล้วยูกิก็ได้ส่ง monster ที่มีพลังโจมตีสูงลงมา โจโนอุจินี่ถึงกับร้องเลย เล่นส่งการ์ดเก่งๆพนันออกมา แบบนี้ฉันก็แพ้นะสิพ่อหนุ่มหัวขาวบาคุระก็ได้พูดเสริมว่าโจโนอุจินะอ่อนหัดเองต่างหากยูกิได้พูดว่าฉันไม่ได้เก่งอะไรหรอก พอดีคุณปู่ที่เปิดร้านเกมอยู่เป็นพวกชอบสะสมการ์ดก็เลยมีการ์ดเก่งๆเยอะ โจโนอุจิที่ได้ยินดังนั้นเลยชวนให้ทุกคนว่าหลังเลิกเรียนเราไปบ้านยูกิกันเถอะ แล้วไคบะก็ได้ยินที่พวกเขาคุยกัน ทุกคนต้องได้เห็นการ์ดหายากสุดๆของคุณปู่แน่ ไคบะได้คิดในใจ การ์ดหายากสุดๆเหรอ คงไม่ใช่เจ้านั่นนะ หรือว่าบางที จากนั้นหลังเลิกเรียนทุกคนก็มาที่บ้านของยูกิ กิกลับมาบ้านแล้วพูดว่ากลับมาแล้วครับ คุณปู่ก็ตอบว่า โอ้วันนี้อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะ กิก็ขอร้องคุณปู่ คุณปู่ครับช่วยโชว์การ์ดที่หายากให้พวกเราได้ไหมครับ โจโนจิก็ได้ก้มหัวขอร้องอีกคน ขอร้องล่ะครับ คุณปู่ได้คิดอยู่สักพักแล้วก็โชว์การ์ดหายากให้พวกยูกิได้ดู แล้วการ์ดใบนั้นก็คือ Blue Eye White Dragon นั่นเอง ฮอนดะได้หยิบการ์ดขึ้นมาดูแล้วบอกว่าไอ้ของแบบนี้เนี่ยนะ คุณปู่นี่ถึงกับดึงการ์ดกลับอย่างไวเลย เฮ้ย นี่เป็นหนึ่งในสี่ใบในโลกเลยนะไม่มีการตั้งราคาไว้ด้วย โจโนจินี่ถึงกับขอซื้อต่อทันทีเลย แต่คุณปู่ไม่ยอมขาย โจโนจิบอกว่าผมก็อยากมีการ์ดเก่งๆกับเขาเหมือนกัน ทันใดนั้นก็มีเสียงเปิดประตูเดินเข้ามาที่ร้านทุกคนต่างมองไปที่เดียวกัน คุณปู่ได้พูดว่ายินดีต้อนรับครับโนจิก็พูดขึ้นมาว่านายก็คือยูกิได้พูดชื่อชายคนนั้นไคบะคุงฮอนดะได้พูดขึ้นผู้สืบทอดไคบะคอร์ปอเรชั่นมีธุระอะไรกับที่นี่ล่ะได้ยินว่าคุณปู่ของยูกิคุงเป็นพวกชอบสะสมการ์ดโจโนจิก็ได้พูดว่าไคบะก็เล่น Duel Monster ด้วยเหรอดีละงั้นได้พวกเพิ่มขึ้นมาอีกคนแล้วไคบะก็พูดขึ้นมาว่านี่พอเธอพวกนายมีคุณสมบัติเพียงพอกันหรือเปล่าโจโนอุจิก็พูดว่าอะไรนะไคบะพูดขึ้นมาว่าฉันมีฝีมือระดับเอาชนะเลิศ Duel Monster ระดับประเทศก็คนละระดับกับพวกนายแล้วนะโจโนอุจิที่ได้ยินดังนั้นถึงขั้นจะมาบวกกับไคบะแต่ยูกิห้ามไว้ก่อนแล้วไคบะได้พูดว่าแล้วที่ร้านแบบนี้มีการ์ดที่ใช้ได้บ้างไหม ไคบะได้เหลือบไปเห็นการ์ด Blue Eye ไคบะได้ถึงกับพูดขึ้น Blue Eye White Dragon ทำไมการ์ดสุดยอดขนาดนี้ถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ อะไรกันนี่มันการ์ดของจริงนี่นะไคบะได้พูดในใจคุณปู่ได้พูดว่าพอแค่นี้นี่ไม่ใช่ของซื้อขายนะ จากนั้นคุณปู่ก็เก็บการ์ด Blue Eye เข้ากล่องไคบะที่ได้ยินดังนั้นเลยขอแลกการ์ดทั้งหมดในกระเป๋าของตัวเองกับคุณปู่ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวว่าสุดยอดเลยปู่พูดขึ้นว้ายไม่ได้หรอกไคบะก็ได้พูดว่าถ้าไม่ให้แลกแล้วก็ผมซื้อด้วยเงินก็ได้ บอกมาเลยว่าราคาเท่าไหร่ผมก็ซื้อคุณปู่พูดว่าชื่อไคบะคุงสินะที่ฉันไม่ขายการ์ดใบนี้เพราะมันราคาแพงหรือว่ามันเก่งหรอกนะการ์ดใบนี้เป็นของที่ได้รับมาจากเพื่อนสนิทของฉันนะ ก็เลยเป็นการ์ดที่สำคัญพอๆกับเพื่อนของฉัน ไม่ว่าจะให้เงินเท่าไรก็ขายให้ไม่ได้หรอก ยูกิพูดเสริมขึ้นถึงแม้เป็นการ์ดที่อ่อนแอขนาดไหนก็คงเหมือนกันสินะครับคุณปู่พูดขึ้นใช่แล้วละในการ์ดแต่ละใบนะมีจิตใจของมันอยู่ไคบะที่ได้ยินดังนั้นเลยขอตัวกลับไคบะอยู่ในรถและพูดในใจจิตใจแห่งการ์ดเหรอบ้าบอจริงๆการ์ดคือกำลังต่างหากล่ะคอยดูเถอะจะต้องออกมาให้ได้ลูกน้องได้พูดท่านไคบะได้การ์ดที่เหลือทั้งสามใบมาแล้วครับ ที่เหลือก็แค่การ์ดของตาแก่นั่นเหรอ ลูกน้องบอกว่าครับ ตัดมาอีกวันที่ร้านของปู่ยูกิลูกน้องของไคบะได้เชิญให้คุณปู่ของยูกิไป duel กับไคบะ คุณปู่พูดไปว่าขอปฏิเสธถ้าพูดแบบนี้ล่ะลูกน้องของไคบะพูดขึ้นมาถึงแม้ต้องใช้กำลังแล้วก็คุณปู่ได้พูดในใจเจ้าหนุ่มนั่นกำลังหลงผิดอยู่ถ้าไม่สอนให้รู้ถึงหัวใจของการ์ดละก็ ภาพก็ตัดมาที่กลุ่มของยูกิที่กลับมาที่ร้านแล้วไม่เจอคุณปู่ประตูก็ไม่ได้ล็อกอีกต่างหากทันใดนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา ยูกิก็เดินไปรับสาย ทันทีที่รับสายก็ได้ยินเสียงของไคบะพูดขึ้น ยูกิคุงฉันรับตัวปู่ของนายไว้ช่วยมารับที่ตึกของบริษัทฉันได้ไหม ยูกิก็ได้ถาม เฮ้ย หมายความว่าไงนะไคบะคุง แล้วภาพก็ตัดมาที่ไคบะคอร์ปอเรชั่น ยูกิได้วิ่งเข้าไปในตึกและขึ้นลิฟต์ไป ทันทีที่ออกมาจากลิฟต์นั้นก็ได้เห็นคุณปู่นอนหมดสภาพอยู่ ยูกิได้บอกกับคุณปู่ว่าคุณปู่ทำใจดีๆไว้นะครับ คุณปู่ได้พูดกับยูกิขอโทษนะยูกิทั้งๆที่อยากสอนให้เจ้าหนุ่มนั่นรู้ถึงหัวใจของการ์ดแท้ๆ จากนั้นไคบะก็ปรากฏตัวขึ้นอ้อมาช้าจังเลยนี่ โจโนอุจิตะโกนถาม เฮ้ย นี่แกทำอะไรกับคุณปู่เนี่ยไคบะได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้อก็แค่ duel ด้วยกันเอง โดยเดิมพันการ์ดที่สำคัญที่สุดของแต่ละฝ่าย แค่เพิ่มแรงช็อคจาก Virtual Simulation ที่ฉันคิดค้นขึ้นมา แต่มันคงจะแรงเกินไป อันสึได้พูด ฮะ ไม่ใช่ว่าใช้วิธีสกปรกอย่างนั้นเหรอ ไคบะพูดขึ้น อะไรกัน หลักฐานก็คือการ์ดที่ได้มาจากตาแก่นี่ไง ไคบะได้ฉีกการ์ด Blue Eye ของคุณปู่ ไคบะได้พูดขึ้น การ์ดชนิดเดียวกัน สามารถใส่ใน deck เดียวกันได้สูงสุดแค่สามใบ ใบที่สี่อาจตกเป็นของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ ดังนั้นระหว่างนั้นยูกิก็ได้พูดขึ้นใบที่สี่งั้นเหรอ ยูกิพูดกับคุณปู่อ๋อคุณปู่ทำใจดีๆไว้นะครับ กิตะโกนถามไคบะทำไม ทำไมถึงทำเรื่องโหดร้ายขนาดนี้ คุณปู่ได้ยื่น deck ไปหายูกิแล้วพูดว่ายูกิใช้นี่ เอ๊ะ คุณปู่ นี่เป็น deck ที่ปู่ใช้ duel กับเขา เป็นการ์ดแห่งจิตวิญญาณ อย่าให้แพ้ได้ละถ้าหากว่าเป็นหลานละก็จะต้องเอาชนะเจ้าหนุ่มนั่นได้แน่ ถ้าหากสอนถึงหัวใจของการ์ดได้แล้วล่ะก็ ยูกิก็พูดว่าแต่จะให้ผมทิ้งคุณปู่ไว้ที่นี่แบบนี้ไม่ได้หรอก ไคบะพูดขึ้น น่าสนุกดีนี่ หมายความว่าจะล้างแค้นให้ปู่สินะ จะขอรับคำท้าไว้ก็ได้ โจโนจิได้พูดขึ้นมาว่า ยูกิ สู้สิ เรื่องของคุณปู่พวกเราจะจัดการเอง นายทำตามที่คุณปู่บอกเถอะ อันสึก็พูดขึ้นอีกคน สู้สิยูกิ สั่งสอนเจ้านั่นถึงการ duel ที่แท้จริง ยูกิก็พูดขึ้น ทุกคน โจโนจิได้พูดว่าคนที่เปลี่ยนชั้นที่วันๆเอาแต่หาเรื่องก็คือนายนั่นแหละยูกิ ถ้าหากว่าเป็นนายแล้วก็ต้องทำได้แน่ ยูกิได้พยักหน้าและหันไปทางคุณปู่ ผมเข้าใจแล้วครับคุณปู่ คุณปู่พูดขึ้น ฝากด้วยนะยูกิ อันสึได้เขียนสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพลงบนมือทั้งสี่คน อันสึได้พูดว่านี่เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของพวกเรา เป็นหมึกโคลน เดี๋ยวมันก็หาย แต่มิตรภาพของเราจะไม่หายไปจากใจของพวกเรา แล้วรถพยาบาลก็มารับปู่ของยูกิ อันสึและฮอนดารับอาสาจะไปส่งปู่ของยูกิไปโรงพยาบาล แล้วให้โจโนอุจิไปเชียร์ยูกิ ตัดมาทางที่สนาม duel ไคบะได้บอกกฎพิเศษของไคบะคอร์ปอเรชั่นว่าจะมี life point อยู่ สองพัน ใครที่ทำให้ life point อีกฝ่ายเป็นศูนย์ได้จะเป็นฝ่ายชนะ ไคบะได้สั่งให้ระบบ Virtual ทำงาน แล้วทันใดนั้นตัวต่อพันปีของยูกิก็เปล่งแสงแล้วยูกิด้านมืดก็ออกมา ไคบะที่ได้เห็นก็ถึงกับอุทานอะไรกันเนี่ย ยูกิร่างมืดได้พูดขึ้นไคบะฉันจะเดิมพันด้วย deck แห่งจิตวิญญาณของคุณปู่จนกว่าจะเอาชนะนายได้ turn แรกนี้เป็น turn ของไคบะ ไคบะได้ส่ง monster พลังโจมตีพันสองออกมา ระบบ Virtual ทำให้มันออกมาสมจริง แล้วก็เป็น turn ของยูกิ ยูกิได้อัญเชิญมังกรป้อมปราบออกมา โจโนอุจิที่วิ่งมาก็ได้เห็น monster ที่สมจริงก็ได้พูดว่ายอดเลย ยูกิได้สั่งให้มังกรป้อมปราบพ่นไฟใส่ monster ของไคบะ จากนั้นน้องชายของไคบะที่ชื่อโมคุบะก็วิ่งเข้ามาแล้วพูดว่าพี่ครับ ตอนนี้ life point ของไคบะเหลือพันแปดโจโนอุจิที่เห็นดังนั้นก็พูดว่าเยี่ยมไปเลย ไคบะได้พูดขึ้นมา เฮ้อ ถ้าไม่ต่อให้ขนาดนี้ก็ไม่สนุกนะสิ แล้วไคบะก็ได้ส่งตัวตลกแห่งความมืดที่มีพลังโจมตีหกร้อยออกมา แล้วไคบะก็ได้ใช้การ์ดเวทมนต์ generator แห่งความมืด เพิ่มพลังให้กับตัวตลกแห่งความมืด ทำให้พลังโจมตีของตัวตลกแห่งความมืดเพิ่มขึ้นเป็นพันแปดมากกว่ามังกรป้อมปราบที่มีพลังโจมตีอยู่พันสี่ไคบะได้สั่งให้ตัวตลกแห่งความมืดโจมตีมังกรป้อมปราบด้วยท่า Dark Light ทำให้ life point ของยูกิเหลือพันหกยูกิได้คิดในใจไคบะมันคุมเกมอยู่ แต่ว่าการ์ดของฉันเป็น deck ที่สร้างมาจากหัวใจของคุณปู่ในนี้ต้องมีแผนลับอะไรอยู่บ้างสิ ยูกิได้จั่วการ์ดขาขวาของผู้ถูกปิดผนึก ยูกิคิดขึ้นมาในใจว่าไอ้การ์ดแบบนี้จัดการตัวตลกแห่งความมืดไม่ได้หรอก ยูกิเลยส่งการ์ดมาป้องกัน ไคบะได้สั่งให้ตัวตลกแห่งความมืดโจมตีใส่การ์ดที่ยูกิตั้งป้องกัน โจโนจินี่ถึงกับพูดขึ้นมาเลยทำอะไรกันอยู่เล่า นี่น่าจะเชียร์แบบสุดๆนะอินแบบสุดๆเลย turn แล้ว turn เล่าไคบะก็ได้สั่งให้ตัวตลกแห่งความมืดโจมตีการ์ดที่ตั้งป้องกัน ไคบะได้พูดว่า deck ที่ตาแก่ไม่ยอมตายนั่นเหลือทิ้งเอาไว้ มันทำให้ได้ยินเสียงการ์ดที่ไม่รู้ซึ้งถึงความตายเลย ยูกิได้พูดว่า คุณปู่เชื่อมั่นในตัวฉันเลยฝากการ์ดนี้มาให้ ฉันได้ยินจิตวิญญาณอันร้อนแรงของคุณปู่ไคบะ นายมีความเชื่อมั่นในการ์ดของนายบ้างไหมล่ะสำหรับฉันเชื่อมั่นในการ์ดพวกนี้ การ์ดที่ฉันหยิบขึ้นมาได้ก็คือ อัศวินดำไกอาพลังโจมตี สอง พันสามร้อย ฉันขอสั่งให้อัศวินดำไกอาโจมตีใส่ตัวตลกแห่งความมืด ไคบะได้พูดฮะอะไรกัน Spirit Saber ทำลายตัวตลกแห่งความมืด และตอนนี้ life point ของไคบะเหลือพันสามโจโนอุจิที่อยู่ด้านล่างก็ดีใจใหญ่สำเร็จแล้วยูกิ ยูกิได้พูดขึ้นมาว่าการแข่งขันน่ะมันยังไม่แน่หรอก ไคบะได้พูดว่าผลลัพธ์มันถูกกำหนดเอาไว้แล้วละแล้วไคบะก็จั่วการ์ดขึ้นมาได้ Blue Eye White Dragon แล้วไคบะก็ได้อัญเชิญ Blue Eye ลงมา โจโนอุจิที่ได้เห็น Blue Eye ก็งงว่าการ์ดของคุณปู่ถูกทำลายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไคบะได้สั่งให้ Blue Eye โจมตีใส่อัศวินดำไกอา ตอนนี้ life point ของยูกิเหลือ เก้าร้อย ไคบะได้พูดขึ้นมาว่าสำหรับฉันถ้ามีของที่ต้องการไม่ว่าด้วยวิธีใดจะต้องเอามันมาให้ได้ใน deck ยังมี Blue Eye อีกสองตัวแต่ไม่มีทางเอาชนะได้หรอกยูกิถูกไคบะโจมตี turn แล้ว turn เล่า แล้ว turn ของไคบะก็มาถึงอีกครั้ง ไคบะได้จั่วการ์ด Blue Eye ใบที่สองขึ้นมาได้ ไคบะได้ลง Blue Eye ใบที่สองและพูดบอกมาว่าทำไมไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ซะดีๆล่ะยูกิ ตัดมาที่โรงพยาบาลคุณปู่ที่นอนอยู่โรงพยาบาลก็เรียกหายูกิ นี่เหมือนรู้คิวนะยูกิก็พูดว่า คุณปู่ ฉันไม่ท้อถอยหรอก จากนั้นยูกิก็รอได้ดาบผนึกแห่งแสง ดาบผนึกแห่งแสงสามารถผนึกการโจมตีของ monster ได้สาม turn ไคบะพูดขึ้นมาว่าทำอะไรเปล่าประโยชน์จริงๆ ยืดเวลาได้สาม turn จะทำอะไรกันได้ ยูกิได้คิดในใจ เฮ้ย เป็นอย่างที่ไคบะพูด การ์ดที่อยู่บนมือฉันสามใบ มีความหมายที่ไม่แน่ชัด แบบนี้ฉันจะต่อสู้ยังไงดี ทันใดนั้นก็มีเสียงของปู่ของยูกิพูดขึ้น ไม่สมกับเป็นหลานเลยนะ ยูกิฟังนะ ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีความหมายอยู่หรอก เหมือนตัวต่อพันปีที่หลานต่อเสร็จได้อย่างยากลำบากอะยูกิได้ถาม ตัวต่อพันปีเหรอ คุณปู่ก็ได้พูดว่า ใช่ การ์ดเองก็เหมือนชิ้นส่วนตัวต่อน่ะ ทันใดนั้นยูกิก็ได้คิดถึงการ์ดที่คุณปู่เคยเล่าให้ฟัง เอ็กโซเดีย แล้วยูกิก็ได้นึกถึงตอนที่คุณปู่เล่าให้ฟังเรื่องที่การ์ดที่ต้องรวบรวมชิ้นส่วนให้ครบ คุณปู่บอกว่า Duel Monster นั้นมี monster ที่ไร้เทียมทาน พอรวบรวมครบห้าใบแล้วก็จะเรียกมันออกมาได้ แต่ว่าตอนถึงบัดนี้แล้วก็ยังไม่มีใครรวบรวมมันครบได้เลย จากนั้นไคบะก็พูดขึ้นมา เป็น turn ของนายแล้ว รีบๆหยิบการ์ดเซยูกิพูดกลับไปว่า จะหยิบเดี๋ยวนี้ละ จากนั้นการ์ดที่ยูกิหยิบได้ก็คือแขนขวาของผู้ถูกปิดผนึก ทีนี้ก็รวบรวมได้สี่ใบแล้ว ไคบะพูดขึ้นมาว่าจนถึงป่านนี้แล้วไม่ว่าจะหยิบการ์ดอะไรได้มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ turn ของฉัน monster ตัวใหม่ของฉันจะโจมตี monster ที่ตั้งป้องกันของนาย แต่แต่แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเอ่อดาบผนึกแห่งแสงไม่ใช่เหรอ ใช่ใน field มีดาบผนึกแห่งแสงอยู่นะแล้วมันโจมตีได้ไงอะอ่ะช่างมันก่อนเอาเป็นว่ากลับเข้าเรื่องเนื้อหาเราดีกว่า ขออัญเชิญเยติแมนพลังโจมตี สองพันสองร้อย โจมตีใส่ monster ที่ตั้งป้องกัน จากนั้นเป็น turn ของยูกิ ยูกิได้ draw ได้การ์ด Black Magician ยูกิก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันขออัญเชิญ Black Magician จากนั้นให้ Black Magician โจมตีใส่เยติแมน Black Magic ตอนนี้ life point ของไคบะเหลือ หนึ่งพัน ไคบะได้หัวเราะออกมา <laughs> ของแค่นี้ไม่รู้สึกเจ็บหรือคันเลย อีก turn เดียวดาบผนึกแห่งแสงก็จะคลาย การ์ดที่ฉันหยิบมาได้คือ Blue Eye ใบที่สามแล้วไคบะก็ได้ส่ง Blue Eye ลงมา จากนั้นสั่งให้ Blue Eye โจมตี Black Magician จึงทำให้ life point ของยูกิเหลือ สี่ร้อย ไคบะได้พูดขึ้น เอาล่ะยูกิหยิบการ์ดใบสุดท้ายขึ้นมาสิ turn ต่อไป Blue Eye ทั้งสามตัวจะโจมตีนายอย่างหนักหน่วง ไม่ว่าจะหยิบการ์ดอะไรได้ก็ตามมันก็จบอยู่ดี โจโนจิที่อยู่ด้านล่างก็กำหมัดแน่นและเรียกยูกิ ยูกิ นี่ยูกิ ยูกิได้คิดในใจ บางทีหากการ์ดเหล่านี้เป็นการ์ดมายาเอ็กโซเดียแล้วล่ะก็ แต่ว่าโอกาสที่จะหยิบการ์ดใบเดียวนั้นขึ้นมาได้ ใน turn สุดท้ายที่เหลืออยู่มันน้อยเกินไป ฮะ การ์ดห่างออกไปแล้ว ไม่สิ ฉันกำลังหวาดกลัวอยู่ กลัวที่ต้องหยิบการ์ด แล้วยูกิก็ได้สังเกตที่มือของตัวเอง และได้เห็นสัญลักษณ์ที่อันสึทำให้ ยูกิก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆ นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของพวกเรา ยูกิ นายไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวหรอกนะ พวกเราเชื่อมโยงกันได้วงกลมนี้นะ ยูกิก็ได้พูดขึ้น ทุกคนขอบคุณนะ ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้วละ ไคบะได้ถาม ฮึในที่สุดก็ยื่นมือที่สิ้นหวังออกมาได้แล้วเหรอ ยูกิได้ตอบกลับไป ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ฉันยื่นมือไปด้วยความหวังต่างหาก การ์ดที่ฉันหยิบมาก็คือเอ็กโซเดียผู้ถูกปิดผนึก ไคบะพูด อะไรนะ ยูกิก็พูดไปว่า ตอนนี้การ์ดห้าใบก็รวบรวมได้จนครบแล้ว ไคบะได้ร้องออกมา อ่าน่าเอ็กโซเดียอย่างนั้นเหรอ จะบอกว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือไงกัน จากนั้นยูกิก็ใช้เอฟเฟกต์ของเอ็กโซเดียเปลวไฟแห่งความโกรธแค้น Exo Flame ด้วยเอฟเฟกต์ของเอ็กโซเดียจึงเอาชนะไคบะมาได้ จากนั้นโจโนจิก็ดีใจใหญ่ โจโนอุจิพูดขึ้นสำเร็จแล้วยูกิชนะแล้ว โมคุบะที่ดูอยู่ก็พูดว่าอะไรกันนะพี่แพ้อย่างนั้นเหรอ จากนั้นยูกิก็ใช้วิชา Light Code ไม่ว่าการ์ดจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตาม ถ้าเป็นการ์ดที่ไม่มีจิตใจอยู่ก็ไม่มีความหมายอะไร ถ้าหากว่าการ์ดกับจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้น แต่สำหรับผมว่านะ <laughs> เล่นยูกิโอมันโหดร้ายกว่าที่คิดนะ ไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างแรงเลย จะว่าไปถ้าอยู่ในยุคยูกิก็น่าจะดีนะ โอเคกลับมาเข้าเรื่องกันต่อ จากนั้นไคบะได้พูดว่า อ่านะนี่ฉันแพ้อย่างนั้นเหรอ ยูกิได้บอกกับไคบะว่า ไคบะ จิตใจของนายถูกครอบงำไปด้วยความชั่วร้าย จากนั้นยูกิก็ใช้ท่า Mind Crash ทำลายความชั่วร้ายในจิตใจของไคบะ ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลคุณปู่ฟื้นขึ้นและเรียกชื่อยูกิ ตัดมาทางด้านเปกาซัส last boss ของเราในภาคนี้ ลูกน้องได้รายงานกับเปกาซัสว่าไคบะเซโตะแห่งไคบะคอร์ปอเรชั่นได้พ่ายแพ้แล้ว ดูเหมือนเปกาซัสจะเป็นผู้ถือครองไอเทมพันปีอีกคนนึง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป กรุณาติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะครับ อ้อลืมบอกถ้าในแอปแดงคนดูไม่ถึงหนึ่งร้อยคนผมก็ไม่ทำต่อหรอก บายนะทุกคนหวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะ